เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> อ่อนนุ่มในการที่จะถนอมมือเวลาเราล้างจานแล้วก็ย่อยสลาย
อ่า
แปลว่าไม่สร้างมลพิษ
และแน่นอนนะครับเพื่อให้เกมของเราในวันนี้นะครับเข้ากับธีมของ FESTTALK On Air ของเรานิสัยรวยนะครับคนนิสัยรวยเนี่ยนะแม่ก็ต้องเป็นคนที่เลือกใช้สินค้าที่ดีนะครับแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยไม่งั้นคงไม่มีนิสัยรวยได้
โอ้โห ใช่แล้ว
นะครับซึ่งผู้ช่วยของเกมเราในวันนี้ก็คือ ดิช ดรอป ตัวนี้นี่เองนี่
เย้
อ่ะมันเป็นยังไงแม่ตัวนี้
<laughs> คุณสมบัติของเขานะพี่ไอ้นะบอกเลยว่าหนึ่งนะมีสูตรมีสูตรอ่อนนุ่มในการที่จะถนอมมือเวลาเราล้างจาน
อ่าก็ปลอดภัยกับผิวเรา
ล้าง ปลอดภัยกับผิวเราแล้วก็ย่อยสลาย
ครับ
แปลว่าไม่สร้างมลพิษ
อืม
นะแล้วก็มีส่วนผสมจากธรรมชาติ
อืมโอ้นี่สรรพคุณเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก
นี่แหละแม่เลยจะเป็นเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะครับด้วยความที่หนึ่งขวดเนี้ยสามารถผสมได้มากถึงเท่านี้เลย
ว้าวมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอพี่ไอ้
โอ้โห
ขวดเล็กๆเนี่ยนะเอามาทำอะไรอ่ะ
อ่านี่แหละเดี๋ยวแม่จะได้ทำแน่นอนนี่จะเป็นกิจวัตรที่แม่ชอบมากเป็นพิเศษเลยนะครับ
เฮ้ยน่าสนุกว่ะ
อ่านะครับนี่ตกใจเหมือนให้คนอื่นรู้เลยเนี่ยว่าที่บ้านใครล้างแก้วนะ
แหม <laughs>
โอเคและนี่แหละครับคือเกมที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือเราจะผสมหนึ่งขวดแบบนี้ด้วยความที่หนึ่งขวดลิตรแบบนี้เนี่ยนะครับสามารถผสมเป็นขวดแบ่งแบบเป็นขวดแบ่งแบบนี้ได้มากถึงสิบสองขวด
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
นี่แหละคือเกมที่เราจะเล่นในวันนี้ครับใครผสมได้เร็วที่สุด
โห โอ้ พี่ไอ้มันไม่ใช่เกมธรรมดานะ
อ่ะมันเป็นเกมอะไรแม่
มันหมายถึงประสิทธิภาพนะในการที่เราไปใช้จริงเนี่ยนะผสมได้แบบนี้สิบสองขวดเลยนะ
อืม อืม
โอ้โหแต่มันเป็นเกมที่ชีวิตจริงใช้ได้ด้วยพี่ไอ้
อ่านะครับและแน่นอนผู้แพ้ของเกมนี้นะก็จะได้ยี่สิบสี่ขวดกลับไปล้างแก้ว
โหตื่นเต้น
ทีเดียวไปเลยนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ได้ของอย่างเดียวนะต้องกลับไปล้างด้วยนะ
อ่าต้องกลับไปล้างด้วยนะครับได้ของอย่างเดียวไม่พอ
โอ้พี่ไอ้เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย
นะครับซึ่งเกมของเราเนี่ยนะแม่ก็คือหนึ่งขวดนี่แหละเราผสมหมดนี่เลยนะครับวิธีการผสมก็คือหนึ่งขวดแบ่งเนี่ยนะครับก็จะให้เป็นอัตราส่วนนี่น้ำห้าส่วน
<laughs> เออ
ดิช ดรอป หนึ่งส่วน
หนึ่งต่อห้า
ใช่แล้วเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อห้า
อ่าหนึ่งต่อห้านี้นะ ก็แปลว่าแม่ก็เอาน้ำใส่นี่เขาใส่น้ำมาแล้วนะแม่ก็เอาน้ำยาใส่ตรงนี้ถูกปะ
ใช่ ใช่แล้วนะครับผม
แล้วเราก็ผสมให้หมดนี่เลยนะ
ใช่
แข่งกันเลย
อ่านะครับซึ่งหนึ่งขวดเนี่ยนะเบ็ดเสร็จแล้วก็จะเหลือขวดละประมาณสิบเก้าบาทแค่นั้นเอง
เอาอ่า สิบเก้าบาท
อ่าแล้วขวดห้าร้อยมิลลิลิตร
โอ้
สิบเก้าบาทซื้อที่ไหน
สิบเก้าบาท
อ่า
เฮ้ยถูกมากอะนะโอเค
อ่ะนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแม่เรามาดูกันว่าใครจะผสมได้เร็วกว่ากันเดี๋ยวสิเริ่มให้พร้อมกันนี่โอ้โหนี่จับไปก่อนแล้ว
เริ่มนะเริ่มนะ เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิแม่เริ่มก่อนนะ
โอเคนะครับผมสาม สอง หนึ่งไปเลยนี่
เอ้ย
แม่
โอ้ยพี่ไอ้เอ้ย
อ่ะ โอ้โห
เฮ้ยใครเสร็จก่อนกันอะ
นั่นน่ะสิแปลว่าอย่างนี้เจ้าเหรอ
เจ้าดิ
โอ้โห
เอ้ยดูดิ
อ่ะ
นี่จะตั้งแบบไหนก็สวยนะพี่ไอ้
อืม
มันคือหนึ่งขวดที่เราผสมได้ดูดิมาจากขวดนี้ขวดเดียว
อ่าแล้วยังเหลือด้วยนะ
แต่มันสามารถเออมีเหลือด้วยที่ทุกคนลองดูนะนี่แล้วเราก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย
อืม
โหยสรุปแม่ชนะใช่ไหม
ฮะ <laughs> อ่ะสื่อชนะแพ้เดี๋ยวเราไปตกลงกันอีกทีหนึ่งนะครับครับผม
<laughs> สุดท้ายนี้นะคะเราสองแม่ลูกได้นำความรู้เรื่องนิสัยรวยมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะเรามั่นใจว่านะคะเราอยากให้ทุกคนนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จมีนิสัยที่รวยรวยเงินรวยเวลารวยความสุขแบบเราสองคนแม่ลูกนะคะ
อ่ะไปแม่เดี๋ยวเราจะได้ไปแม่จะได้กลับไปล้างจานที่แม่ชอบสักทีอ่า
เฮ้ยแม่เอาไปหมดนี้นี่แหละแม่เอาไปนะ
<laughs>
<laughs> แม่ชอบนะขอเอาหมดนี้เลย
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมบ๊ายบา ย